สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งวันนี้เราอยู่กับเกม RagnarokTheLostMemories กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงกิจกรรมเทศกาลเมืองพลอน ว่ามีของสวมใส่เจ๋งๆอะไรบ้างที่หาได้จากกล่องเมืองพลอนกันนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเกมนี้กันนะครับ โอเค จากข้อมูลตรงนี้นะครับ ของกล่องเทศกาลเมืองพรก็จะมีหมวกที่ drop ได้ทั้งหมด 11 ใบด้วยกัน โดยมี 6 ใบที่จะสามารถหาได้โดยใช้ 40 แต้มกิจกรรมแลกกับ NPC ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปที่ผมวิเคราะห์หมวกทั้ง 6 ใบนี้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนอีก 5 ใบเป็นหมวกที่ได้จากการเปิดกล่องเทศกาลเท่านั้น ถือว่าเป็น rare item เลยทีเดียว ใส่เดินในเมืองแล้วก็จะสะดุดตาคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแน่นอน จะมีหมวกอะไรกันบ้าง และบวก stat ให้ดีแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ โอเค หมวกใบแรกนะครับ Flapping Angelic Wing ใบนี้นี่โคตรสวยเลยเนาะ คลาสสิกมากๆตั้งแต่ยุค Low PC แล้วนะครับ มาดูที่ stat จะบวก Strength 10 M Defense 11.1% Attack Speed 3.1%ตัวหมวกเนี่ยบวก Defense 185 เนื่องจาก stat ค่อนข้างเฉยๆ แต่ใครจะสนใจล่ะ เขาเอาไว้ใส่ช่อง costume กันต่างหากเล่า ใบที่ 2 โคเนโกะ Hat หมวกแมวขาวสำหรับทาสแมว
Okay.
มาดูที่ stat นะครับ Agi บวก 10 Flee บวก 6.3%และลด Long Range Damage 8.5%ตัวหมวกเนี่ยบวก M Defense 130 เลยนะ ก็น่าจะเป็นหมวกสำหรับป้องกันการโจมตีระยะไกล แถมเพิ่มการหลบหลีกมาด้วยอีกหน่อย จะใส่ให้แท้งก็ยังไงยังไงอยู่ ถือว่าเป็นหมวก costume ที่สวยอีกใบหนึ่งละกัน ใบที่ 3 Jitterbug Cap หมวกตากระพริบที่เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นคนใส่บ้างประปราย ตอนแรกผมคิดว่าเป็นหมวกของบอสตาเดียวนะเนี่ย มาดูที่ stat กันครับ หมวกนี้ให้ค่า Vit บวก 10 Defense บวก 11.1%และ Long Range Damage ลบ 8.5%ตัวหมวกเนี่ยบวก M Defense 130 เช่นกัน ถือว่า stat ดีทุกอันทั้งเพิ่ม Defense M Defense และ Vit แล้วก็ยังลด Long Range Damage อีก นี่ถือว่าเป็นหมวกทางเลือกของสายแท้งอีกใบหนึ่งเลยนะครับ ใบที่ 4 Crimson Booster สุดยอดแว่นของสายเวท ด้วย stat Int บวก 10 Magic Attack บวก 20.6%และ Cast Time 17% ตัวหมวกเนี่ยบวก M Defense ด้วยนะ ถึง 130 เช่นกัน เป็นไอเทมที่ดีที่สุดที่เราจะหาได้จากในเกมแล้ว ยกเว้นว่าคุณจะเติม costume Blessing of Angel ที่ราคา 1,220 บาท แต่ตอนนี้เนี่ยหมวก costume อันนั้นก็ได้หมดเวลาลงไปแล้วนะครับ ด้านความสวยเนี่ยก็ถือว่าดีนะ อารมณ์แบบเรามาจากยุคอนาคตอะไรอย่างนี้เลยทีเดียว แต่ต้องระวังสวมใส่กับส่วนอื่นก็อาจจะบดบังนิดนึงนะครับ ใบที่ 5 Lunatic on Shoulder สุดยอดส่วนปากของกล่องนี้ด้วย stat luck บวก 10 Max HP บวก 10.4%และ Skill Recovery บวก 28.3%ตัวหมวกเนี่ยบวก Defense 185 เป็นไอเทมที่ดีที่สุดที่จะหาได้ในเกม ถ้าหากคุณอยากฮิวแรงในส่วนของปากอะเนาะ แรงแบบ monster ในแบบเห็นเนี่ยถึงขั้นต้องร้องไห้นะ ตัวละครในทีมของคุณโดนฮิวไปทีนึงเนี่ยตัวเขียวทั้งทีมเลยทีเดียว ด้านความสวยงามผมไม่เคยเห็น แต่เรียกได้ว่าเป็น rare item สำหรับกิจกรรมนี้เช่นกันนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมเทศกาลเมืองพลอน ก็ขอให้เพื่อนๆได้หมวกที่อยากได้ ไม่เกลือไม่เกลือ และขอให้มีความสุขกับการเล่น RagnarokTheLostMemories นะครับ ช่วงไหนที่เกมอัปเดตช้าก็แวะไปเล่นเกมอื่นก่อนละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หรือตอนผม live stream ทุกวันจันทร์ อังคารพฤหัสตั้งแต่1 ทุ่มเป็นต้นไป สวัสดีครับ
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開け。